สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะผมนะวันนี้อยู่ในเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 89 กันแล้วนะผมนะวันนี้เราก็มีตัวละครที่เพื่อนๆ request กันเข้ามาเหมือนเดิมนะผมนะตัวละครที่มีชื่อว่าเอบิสุนั่นเองนะผมนะเป็นตัวละครตำแหน่ง support นะครับผมนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะผมนะสามารถ evo skill ได้ด้วยนะผมนะก็คือสามารถเปลี่ยนรูปแบบการเล่นได้ 2 อย่างนะผมนะก็คือ จะมี skill ที่เปลี่ยนก็คือ skill 2ใช่ไหมนะฮะซึ่ง skill ดั้งเดิมของลุงแกเนี่ยนะจะเป็น skill แบบว่าหย่อนเบ็ดตกปลาไว้ที่พื้นนะผมนะพอมีศัตรูเดินเข้ามาเหยียบปุ๊บลุงแกก็จะดึงมานะผมนะกับ skill evo ขั้นที่2นะผมก็คือเป็น skill ที่ hook ศัตรูเข้ามาหาตัวเองเลยนะผมนะก็น่าจะเห็นกันในหลายๆเกมนะผมนะซึ่งผมจะมาเล่นในevo ขั้น2นะครับผมนะเพราะว่าไอตัว skill ดั้งเดิมของลุงแกเนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะผมนะเพราะว่ามันจับจุดมันเห็นค่อนข้างง่ายอะฮะแค่ไม่เดินไปเหยียบก็พอแล้วอะใน part นี้เสียงผมอาจจะซึมๆหน่อยนะพอดีว่าเป็นหวัดอีกแล้ว <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงนิดเปลี่ยนแปลงหน่อยนี่ผมเป็นหวัดตลอดเลยขออภัยด้วยผมนะpart นี้ก็เลยเสียงอาจจะดูแบบซึมๆหน่อยนะอาจจะมีเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดนิดหน่อยขออภัยนะผมนะนี้ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะผมนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะผมนะ หมายถึงผมนี่แหละ <laughs> สุขภาพตัวเองนี่น่าเป็นห่วงที่สุดแล้วอันนี้ไปดมยาดมหนึ่งชื่นใจแล้วฮะนี้คิดว่าน่าจะดีขึ้น <laughs> ดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อ่ะเดี๋ยวขอจองตำแหน่ง support ก่อนนะทันปะวะอุ้ยต้องแบนก่อนนี่หว่าเนี้ยลืม แบนตัวอะไรเดียไปทั้งโมโมไปทั้งซากุระเลยเนี่ยอ่ะเราขอเล่น support นะเพื่อนเราจองแล้วอ่ะแล้วผมเพิ่งเห็นว่ามีน้องหลานๆด้วยนี้โอ้โหแย่แล้ว <laughs> แย่แล้วมีน้องหลานๆด้วยโอ้โหตัวเวท2ตัวเลยเอาเรื่องเดี๋ยวก่อนนะขอ set item ก่อนนะ item ถ้าจะเปลี่ยน skill เป็น skill evo จะต้องเปลี่ยน rune นะผมนะเปลี่ยนหน้า rune นะผมนะต้องเปลี่ยนที่หน้า rune นะเผื่อใครไม่รู้นะผมนะมันจะมี rune เนี่ยที่เป็น rune รูปหัวคนอย่างเงี้ยมันจะเป็น rune ที่บ่งบอกว่า ตัวละครตัวนี้สามารถ evo skill ได้นะนะฮะซึ่งไม่ใช่ทุกตัวนะผมที่จะสามารถ evo skill ได้นะผมนะมันก็ยังมีบางตัวที่ยัง evo ไม่ได้นะฮะโอ้แต่ฝั่งนู้นนี่คือตัวเวทเยอะมากเลยว่ะแล้วมันเป็นตัวเวท CC ด้วยซีอันเนี้ยน้องโฮตารุคุสะก็ CC ได้นะฮะเนี่ยโอเทงูก็ได้น้องหลันๆก็ได้ <laughs> เวนเทะอ่ะออกของ sup แต่สู้ๆนะเพื่อนฝากด้วยอันนี้เดี๋ยวเราต้องออกนี่อันนี้เป็น skill ดึงนะผมนะ เฮ้ยดึงเหี้ยเลย <laughs> กดผิดกะจะลากยกเลิกแม่งเอ้ยเสือกดึงไปเฉยเลยเสีย mana เปล่าๆเลยแม่งเอ้ยเอาไม่เป็นไรมันยังช่วงต้นเกมอยู่นะฮะนี้เสียงหลงอีกต่างหากแม่งเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะผมยังไม่ดึงเล่นแล้วกันนะเพราะว่าเราดึงมาแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะต้องรอ skill 2ด้วยปะต้องรอ skill 3ด้วยนะฮะเว้ยตัวนี้ตีระยะประชิดเหรอเนี่ยแม่งเอ้ย <laughs> ไม่ได้หยิบมาเล่นไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นนะฮะไม่รู้ว่าตีระยะประชิดเดิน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 ให้แบบมีเลสไน <laughs> เดินให้แบบฝั่งนู้นกลัวเล่นๆ เฮ้ยชึบชึบ ดึงคลิปชิบหาย เฮ้ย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 ยังไงยังไง เฮ้ยเขากดโล่แล้วเขากดโล่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ชดโตมาเตะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องมิคิสึจะตายโอ้โหเมื่อกี้ดึงไม่โดน <laughs> ลุงนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแบบเราดึงไม่แม่นปุ๊บเราดึงแบบระยะประชิดเลยดีกว่าเออระยะเผาขนแม่งเลย โอ้ยเข <laughs> เขอีกแล้วมันดึงโดนบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวขอโทษฮะผมเพิ่งเป็น player หัด hook อันเนี้ยเออ hook ไม่โดนเลยอะไม่กดเล็งแม่งแล้วแม้เออเนี้ยเออเหมือนจะเล็งแล้วแบบเล็งไม่โดนว่ะ เรากดดึงไปแบบสดๆเลยไหมให้แบบเกมเขาแบบดึงให้เองเผื่อมันอาจจะแม่นขึ้น <laughs> เนี่ยกดลากเล็งเองแล้วมันแบบ มันเป๋อะผม hook ไม่โดนอะไรเลย <laughs> สภาพชีวิต เรียนเราหายเพื่อนเดี๋ยวเราฮิวให้มิคิสึนะเออจริงๆผมควรจะ up skill ตั้งแต่เวล3แล้วแต่ผม up ผิดเออ โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว นี่ดึงเออสวยสุดยอดอย่างน้อยกู hook ไม่โดนกูก็แทงให้ได้วะ <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยเอาหน้าไถเข้าไปเลย โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยอย่าโอ้โหน้องโอ <laughs> มึงมี sense อะไรอยู่ๆมึงก็แฟดวะเนี่ยโอ้โห โอ้ถ้าเมื่อกี้น้องโฮโตโรคุสาไม่แฟดนะผมน่าจะดึงโดนในรอบหลายทศวรรษแม่งเอ้ย <laughs> ขอไปคุณผู้ชมผมไม่ค่อยได้หยิบตัวนี้มาเล่นนะผมดึงไม่โดนเลยอ่ะอันเนี้ยมาขายขำแน่นอนตอนเนี้ย <laughs> เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคอนเทนต์เออไอการมาขายคงขายขำเนี่ยเราชอบคุณผู้ชมก็น่าจะชอบนะมันต้องอัพอะไรนำวะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยดึงเชี่ยไม่โดน <laughs> สักแต่จะดึงแม่งเอ้ย โอ้ยเจ็บฮะโอ้ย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 เจ็บเจ็บ เฮ้ยโดนแล้วโดนหนึ่งแล้วดึงโดนแล้วดึงโดนแล้ว <laughs> stun อีกทีหนึ่งขอ stun อีกทีหนึ่ง อุ้ยตันโดนตันโดนตันโดนทื่อมันเอ๋ยอย่างนั้นอย่างนั้นอุ้ยมาแล้วว่ะผลงานเราเริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มมีการทำผลงานกันเกิดขึ้นวันนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวเรายืนอันนี้ให้ก่อนเฮ้ยน้องน้องทำอะไรน้องน้องอย่าพึ่ง เดี๋ยวเราฮิวให้ผมว่าตัวนี้ต้อง up skill 1นำป่ะเออเพราะว่า skill hook มันก็ทำได้แค่ hook อะฮะมันอาจจะทำ damage ได้หน่อยนึงแต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะส่วน skill 3เป็น skill stun ใช่ไหม เออซึ่งมันอาจจะ ทำให้ระยะเวลามัน stun นานขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ผมว่า skill 1เนี่ย heal เนี่ยน่าจะช่วยเพื่อนได้เยอะน่าจะช่วยเพื่อนได้ดีกว่าป่ะเออไม่รู้เหมือนกันนะฮะเนี้ยผมขอ up skill 1นำแล้วกันนะฮะไม่รู้ อย่าเข้ามาในระยะหวังผลนะเว้ย เฮ้ยดึงโดนดึงโดนบับสวยโอ้โหมาต่อเนื่องต่อเนื่องใส่โล่ไปอันนี้ใส่โล่ไปใส่โล่ไปดึงมาฮิวฮิวฮิวยังไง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 ไปตันเอ้ยสวยโอ้โหพุ่งมา last shot ได้อย่างสวยงามอันนี้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจมาล้านะแต่กะจะ stun ให้เพื่อนเออโอ้โหอย่ามองเราเป็นคนอย่างนี้ได้โปรดขอร้อง <laughs> ฮิวฮิวฮิวเฮ้ยแต่ผมช่วยเพื่อนแบบเต็มที่เลยเมื่อกี้เออมีโล่กดโล่มีฮิวกดฮิวอันนี้เอาเรื่อง เฮ้ยเขาไม่กล้าล้ำมาหน้าบ้านเราแล้วอะเนี่ยแล้วเขากลัวในพลังของเราอะเฮ้ยแต่โอเทงูกำลังมา เฮ้ยชึบเชี่ยไม่โดน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าทำอย่าทำโอ้โห burst แรงชิบหาย อะไรวะน่าเดี๋ยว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 ก่อนเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนโดน โอ้ยผมติดสบู่ผมเป็นสบู่เพื่อนถอยก่อนเราตามไม่ทัน ขอโทษโอ้ยเราตามไม่ทันจริงอะโดนสบู่ด้วยเมื่อกี้อุ้ยเราพยายามจะช่วย carry เราเมื่อกี้แต่ทำอะไรไม่ได้เลยมัน burst แรงมากเลยโอเทนงูอะอุ้ยอย่านะ ช่วยด้วยฮะช่วยด้วยฮะ <laughs> โอเทนงูมันยังอยู่เลยเพื่อนไหวเหรอ โอ้ยโดนตันโดนตันอีกแล้วโอ้ยอย่าอย่าโอ้โหโอ้โห ผมกดโล่ให้ไม่ทัน โอ้ยโอ้ยอย่า <laughs> กูตายสิเงี้ยโอ้โหแม่งเขามาโถมเลนผมกันนะโอ้โห โอเทนงูมันกี่ตัวแล้ววะนะมันแรงจัดเลยแต่มันก็ปกติอะนะถ้ามันจะ burst ใส่ตัวเวทตัวบางๆมันก็อย่างนี้แหละเดี๋ยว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  โอ้ยแล้วมันไม่โดนได้ยังไงอะ <laughs> มันเขวไปเฉยเลยแม่งเอ้ย เอ้ยสวย โดนเป็นฟองสบู่ <laughs> จริงๆมันควรจะฮุกโดนเมื่อกี้ มันเฉียวไปเพียงแค่หูเท่านั้นโอ้เล่น sup ตัวนี้โคตรกากเลยอะ <laughs> เหมือนจะทำอะไรได้แต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แม่งท้อเท่ เฮ้ยดึงดึงโต๊ะโต๊ะ โต๊ะยังไงยังไงชึบชึบชับชึบชับเรียบร้อยตายปะเนี่ยตายมันจะไปเหลือขี้อะไรล่ะฮะโดนจี้ขนาดนี้ เฮ้ยดึงโดนโดนแน่จังหวะนั้นบับเรียบร้อยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นบอกเลยว่าไม่ได้เล่น เฮ้ยพึ่ง เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหไม่แม่งเอ้ยไม่ทัน โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเพื่อนเรากลับกันเถอะโอ้เราช่วย carry ไม่ได้ <laughs> โอ้ผมช่วย carry ไม่ได้อีกแล้วโอ้มันควรจะเป็นแบบจังหวะที่แบบ carry ผมควรจะได้อะควรจะเฉิดฉายแต่คือแบบไม่ได้ <laughs> เพื่อนเขากำลังลงไปข้างล่างกันน่ะเดี๋ยวก่อนนะ ได้ปะนี่ นี่ดึงเฮ้ยโดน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 เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทีมเรามาทีมเรามามาจริงมาจริงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยผมจะตายผมโดนโฮตารุคุสะยิงไม่ใช่ผมโดนอะไรนะคิคุชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว น้อง carry ไปเราจะ protect เธอเอง บับบงเอาให้นี่เน่เฮ้ยเฮ้ยโอเทนงูมันนิ่งโอเทนงูมันนิ่งมันหลุดมันหลุดโอเทนงูมันพิมพ์เฟซอยู่โอเทนงูมันพิมพ์เฟซ <laughs> กูเอาหน้าไปไถทำไมวะเนี่ยโอ้เอาหน้าไปรับ skill เขาเฉยจริงๆแม่งเมื่อกี้ถ้ายืนอยู่นิ่งๆหรือว่าแบบมีสมาธิเดินออกมากว่านี้ก็คือแบบน่าจะไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวผมไป protect carry เราต่อนะฮะนี้ ไปเพื่อนไปด้วยกันไปด้วยไกลเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าหยุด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 นี่ carry กูเอออย่างงั้นอย่างงั้นมึงยังไงอะต่อไหมเฮ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ I am sorry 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 เดี๋ยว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 ยังไงยังไงฮิวก่อนเปิด ulti วงฮิวแล้วยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวยังไง ดึงมาดึงไม่โดนโอ้โหแม่งเอ้ยมันเสือกยก stun เพื่อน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 เราตามอยู่แต่เราตามไม่ทันโอเคเอาโอโรจิเนาะนี่ปล่อย creep โอโรจิหน้าบ้านเขาเลยชึบ ทำอะไรทำอะไรดีทำอะไรดีทำยังไงดียังไงดีนะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งชดโตโอ้โหกูกดทุกอย่างแล้วกูกดทุกอย่างแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยไม่ได้รอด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 อยู่โอ้โหเมื่อกี้ผม protect carry ได้ผมช่วย carry ไม่ได้เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยดึงดึงโดนดึงโดนบับบับอย่างนั้นโอ้โหสวย ไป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 เลยไปเลยไปเลยเฟรมไคเซอร์ดึงดึงดึงโดนดึงโดนอย่างนั้นอย่างนั้นไม่นะ carry ของเราอ๋อ ไปไม่ถึงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตีบ้านแล้วตีบ้านแล้วตีบ้านแล้วเราไม่สนใจแล้วเราไม่สนใจอะไรแล้ว เย้ GG <laughs> ทุลักทุเลชิบหายแม่งเลยคุณผู้ชมผมไม่อยากจะพูดนะแต่ตอนพูดไปเนี่ยคือพูดไปเล่นไปเนี่ยน้ำมูกก็ไหล <laughs> กูสภาพคนป่วยมา cast เกมแล้วก็มาแหกปากอย่างนี้โอ้โห กูท้อเฮ้ยแต่ทีมเล่นดีครับผมโอเคกดไลค์กดไลค์มาโอ้โหเล่นอย่างนี้แม่งเกือบได้ MVP เหมือนกันนะขาดแค่ 0.1 คะแนนเท่านั้นอันนี้โอ้โหเล่นโคตรอย่างมั่วแม่งได้ด้วยเหรอวะดึงก็ไม่ค่อยจะโดน <laughs> อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครเอบิสุนะครับผมนะขออภัยในความเล่นกากของผมด้วยนี้ <laughs> แต่เราก็ยังทำหน้าที่ sup ดีอยู่ถูกต้องป่ะนะฮะมีอะไรเราก็กดแบบเต็มที่นะเพื่อช่วยเพื่อนถึงจะไม่ค่อยทันก็เถอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลโดยรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมนะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skin กันก่อนละกันนะผมนะอันนี้ก็เป็น skin ร่างแรกของเอบิสุนะครับผมนะอันนี้เป็น skin ร่างย้อมสีอันนี้เป็น skin evo นะฮะอันนี้ก็เป็น skin epic นะครับผมนะอันนี้เป็น skin ฤดูกาลนะครับผมนะอันนี้เป็น skin battle pass ของย้อมสีอีกทีนึงนะฮะย้อมสีของฤดูกาลอีกทีนึงนะอันนี้ก็เป็น battle pass เหมือนกัน อันนี้เป็น skin ธีมคริสต์มาสนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับลุงแกได้บ้างนะผมนะ
あ千人妖怪鯉のぼり。落としたのは金の斧、それとも銀の斧かのう。
น่าจะมีประมาณ2ท่านะผมนะเพราะว่ายังไม่ได้เพิ่มความสัมพันธ์กับลุงแกนะผมนะนะครับเดี๋ยวเรามาดู MVP ของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมนะ เดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมนะยาวไหมขอสั้นๆนะก็ยาวอยู่นะจะได้ <laughs> น่าจะพออ่านได้อยู่นะผมนะมางั้นเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะผมสำหรับประวัติตัวละครเอบิสุนะผมนะเหตุใดเศรษฐีมีเงินทองมากมายแล้วยังไม่รู้จักพอกันนะมนุษย์หนอควรพอใจในสิ่งที่ตนมีวันหนึ่งข้าได้ยินคนขอทานแบกถุงขาดลุ่งลิ่งคนหนึ่งพูดอย่างถอนหายใจในขณะที่กำลังเดินเลื่อยเปื่อยไปตามถนนคำพูดนี้ช่างเป็นปรัชญาอันลุ่มลึกข้าจึงปรากฏตัวขึ้นคิดทดสอบเขาสักหน่อยข้าได้ยินคำพูดของเจ้าเมื่อครู่แล้วรู้สึกเลื่อมใสจริงๆพอดีเลยข้ามีเหรียญอยู่มากสามารถให้เจ้าได้ทั้งหมดเลยหากแต่พวกเราต้องมีข้อตกลงกันก่อนหากเหรียญมากเกินจนตกหล่นลงจากถุงลงพื้นแล้วพวกมันจะกลายเป็นเศษดินไม่อาจใช้ได้อีกถุงของเจ้าทั้งเก่าทั้งโทรมมากดีที่สุดก็คือต้องเอาไปตามกำลังของเจ้าขอทานดีใจมากรีบยื่นถุงออกมาและใช้สองมือเปิดปากถุงออกข้าก็เอาเหรียญเข้าไปในถุงเสมือนเทน้ำใส่ลงถัง ข้าว่าน่าจะพอแล้วนะ เอาอีก เอาอีกหน่อย ข้าไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ถุงจะไม่ขาดเอาเหรอ ไม่มีปัญหา เอาอีกหน่อย พอแล้ว เจ้าเป็นเศรษฐีใหญ่แล้วนะเนี่ย ยังไม่พอ ข้าต้องการอีก แต่ถุงเจ้าเต็มแล้วนะ อีกเหรียญ ขออีกเหรียญสุดท้ายเท่านั้น ก็ได้ ในขณะที่ข้าวางเหรียญสุดท้ายใส่ลงไปในถุง ถุงก็ขาดไป เนื่องจากแบกรับน้ำหนักได้ไม่ไหว เหรียญหล่นลงพื้นทันที เหมือนกับที่ข้าพูดไว้ก่อนหน้านี้ เหรียญทั้งหมดกลายเป็นฝุ่นผง สุดท้ายขอทานผู้นั้นก็ไม่ได้อะไรทั้งนั้น แม้แต่ถุงก็ยังขาดไปอีกด้วย กลับกลายเป็นยาจกกว่าที่เคย มนุษย์ตัวกระจ้อยร่อยมักจะประเมินกิเลสของตนต่ำไปเสมอ ครั้นแล้วก็ถูกโจมตีให้แพ้ได้โดยง่าย ก็จบไปแล้วสำหรับเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 89 นี้นะผมนะ ตัวละครตัวต่อไปที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามานะผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเงาไว้ให้เหมือนเดิมนะผมนะให้เพื่อนๆเข้ามาทายเล่นกันได้นะผมนะอ๋อแล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะผมนะในช่องของเรานะผมมีกำหนดการประจำสัปดาห์นะผมนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้นะผมว่าผมจะลงเกมอะไรช่วงไหนเวลาไหนนะผมนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าโพสต์เลยนะผมนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่หน้าแรกนะผมนะถ้าเกิดว่าไม่มีก็ลองเลื่อนลงไปดูข้างล่างได้นะผมนะแต่ก็ต้องเช็ควันด้วยนะผมนะว่ามันเป็นช่วงของวันไหนสัปดาห์ไหนนะผมนะโอเคผมไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก่อนสิครับบ๊ายบายวันนี้ผม
トントン叩くのだれ、クスクス笑うのだれ。カモンカモンカモン、ギャモンギャモンギャモン、妖怪は誘うよ。